ชื่อซี
Juicy.
ซี
Ah, sorry. C.
อ่านะอ่าชื่ออะไรครับ เนย
Nine.
อ่าเออเขาเพิ่งทาเล็บเมื่อวานเลยครับ จะมาเจอคุณเขาเพิ่งทาเล็บ ชื่ออะไรครับ บุ๋มเอ้าทุกคนหน้ากระดานเชิญแจ็คสันนะฮะหน้ากระดานเลยครับ อ่าโอเค ถ้าทำท่าเหมือนกัน ก็ตกรอบตกรอบหมด ผิดผิดหมด ถูกก็ถูกหมดเลย แต่ถ้าทำท่าไม่เหมือนกัน ก็จะมีคนถูกและคนผิด แจ็คสันอายุเรดี้
레디? 준비됐어요?
네, 한 이십 분 주면
ขอเวลาอีกยี่สิบนาทีได้ไหมคะ
อ๋อกลับแล้วนะ
내 려갈게요.
Sorry, sorry.
โอเคพร้อม
준비
หนึ่งสองสาม
셋
มา
들어주세요.
หันมาโอ้ถูกคนเดียว
한 명만 쳤어요.
한 명만요?
ใช่เขาถามว่าคนเดียวเหรอครับ
ใช่ คนเดียวครับ
네, 한 명이에 요.
두 명 집에 가야 되는 데.
งั้นสองคนกลับบ้านเหรอครับ
กลับบ้านครับเรามีรถตู้ไปส่งถึงบ้าน
네, 저기 앞에 봉고차 준비돼 있거든요. 그거 타고 집에 가면 돼요.
아,
ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตแล้วด้วย
네, 콘서트 오늘 못 봐요, Fanmeeting.
아 진짜 요?
네.
안 돼요, 안 돼요, 안 돼요. 아침에
ไปหายเลย
เออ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 ลักษณะคนแพ้ได้ใกล้ชิดด้วย คนต่อไปใครครับ
다음 누가 하실 거예요?어 느 분이 하 실래
คนต่อไป
아, 제가 할게요.
요? 네, 이, 이가 하세요.
ตาคุณสวยอีกแล้วนะครับ
너무 눈이 sweet해요.
คุณอย่ามองผมเยอะเดี๋ยวผมเขิน
Thank you.
พร้อมไหมครับยูยอง
준비 되 셨 죠?
หันหน้าออกก่อนนะฮะ ชื่ออะไรครับ ชื่อเจล
이름이 제리래요.
젤?
เจล
젤, 젤.
ชื่ออะไรครับ เบน เบน
벤, 벤?
เบน
벤?
ใช่
네, 네.
아, 벤.
เบน ชื่ออะไรครับ ชื่อกาย
กาย
เกียรติกาย อันนั้นขนมไม่ใช่กายกายกายโอเค I'm sorry โอเคเอาหน้ากระดานพร้อมยูยองพร้อม
준비되셨고요.
คุณคุณจะทำท่าอะไรครับ
뭐 하실 거예요?
โอเคเขาบอกว่าทำท่าสองนิ้วพร้อมหนึ่งสองสามหันมา
준 비 네 돌아주세요.
เออโอเคถ่ายรู
사진 찍으실 게요.
ป อ่าลองเลยมาเข้าไปใกล้ๆเลยครับใกล้ๆเลยอ่าโอเคกลิ่นตัวหอมมากคนเจบีเหรอ
제이비 씨
เมื่อวานนี้มีคนเดาใจคุณถูกนะ
어저께 맞췄나요? 우리 팬분들이 올라오셔서?
한 번도 못 맞췄죠.
ไม่มีสักคนเลยอะ
네.
เมื่อวานเมื่อวานเท่าที่ผมจำได้ในเจ็ดคน เจบีคือคนเดียวที่แฟนแฟน
우리 일곱 분 중에 서 제이비 씨와 팬분들이 마음을 못 맞췄어
ทายใจไม่ถูกเลย
그러니 까요.
요. นั่นไงครับ
네. 이번에도 예측 못할 거예요.
ครั้งนี้ก็เหมือนกันลองดู
แสดงว่าคุณเป็นคนน่าค้นหา
되게 잘 생각했다는 것 같아요.
너무 재밌죠. 맞추기 힘들 거예요.
เขาบอกว่าทุกคนทายใจยากแน่นอน
วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
볼게요, 오 늘.
ถ้าไม่มีใครทายใจ เจ บี ถูกมีฮาผมว่าเอ้าหันหลัง
도울 씨
หันหลังเลยครับมา
돌아서
พร้อมนะฮะขยบขยบขึ้นหน้านิดนึงลูกโอเคตรงนี้นะฮะโอเคลูกอ่าพร้อมนะครับ
준비되셨으면
หนึ่ง
둘,
สอง
셋!
สามได้ถูก
아,
เฮ้ย
아니요.
와, 대박.
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเดาใจคุณถูกเลยอ่ะ
아니, 별
เออฮะ
괜찮다고 사진 찍자고.
ไม่เป็นไรขอถ่ายรูปด้วยละกัน
어.
อ๋อ
홍단처
เป็นสิทธิพิเศษ
어, 허세가 허 세가
흔한 척이 아니라 흔한 거죠, 그 거.
허 세 허세 허 세.
อ๋อ
ค่ะ
โอเคมาคนต่อไปครับ
다음 분
พร้อมไหมครับคุณพร้อมไหมครับ
준비됐어요?
คุณว่าจะเดาใจคุณถูกกี่คน
몇 명이 맞출 수 있을 것 같아요? ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วในวงคุณมีใครเดาใจคุณถูกบ้าง
멤버들 중에서 마크 씨 마음을 제일 잘 맞추는 사람이 누구예요? 네, 멤버에서
오케이.
누구예요?
อ้าวชื่ออะไรครับชื่อน้องเบียร์
맞
เขาบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันลองดูไหม
อ้าวอ่ะหันหลังหันหลังหันหลัง พร้อม พร้อมไหม
사람.
ถ้าเกิดถูกนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับ ถ้าถูกนะครับหกคนนี้จะมีสิทธิ์ถ่ายรูปกับมาร์คโอ้ นะ
사진 찍게 해줄 거예요.
ไม่ใช่
네,
ถ้า찍으면
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรก็ได้
선물 받기 싫으면 어떡해요?
ถ้าถ้าสมมติไม่อยากได้ของขวัญทำไงอะคะ
ถ้าผิดก็กลับบ้านนะครับ
아 틀리면 집에 가는 거예요, 똑같이.
โอ้
아, 네, 네, 네.
ล้อเล่นเอ้า
앉아주 시고.
one
하나, 둘,
two three
셋.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค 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 มีคน
아, 집에 갈게요.
เขาบอกว่าคนแพ้คนที่เดาไม่ถูกกลับบ้านได้เลยไหมคะ
อ๋อ
ก
Together?
อ๋อ
ลับกลับบ้าน
อยากเล่นด้วยแจ็คสันอยากเล่นด้วย
같이 하 고 싶어요? 또 하고 싶어요?
아니, 맞췄는데 왜 이게 법 지켜야지.
เขาบอกว่าอันนี้ถ่ายรูปได้ค่ะเมื่อกี้บอกก็เดาถูกแล้วไงนี่คะ
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปหลังเวที
뒤에서 찍게 해줄게요, 마크 씨랑 무대 뒤에서 backstage.
배경, 배경, background,
โอเค
네, 뒤에서 이따가.
โอเค
background, background, 오케이.
그래 서
อ้าว มามาแสดงว่าในวงคุณมีคนเดาใจคุณถูกสามคน
한 세 명 정도 있었어요, 맞죠?
อีกสามคนผิด
나머지는 틀 렸어요.
นะ คือคือแต่มาดูว่าแฟนคลับของคุณ
자, 이번 에 팬분들이
จะเดาใจคุณถูกหรือเปล่า
맞출 수 있는지.
เฮ้ย อันนี้เดาใจกันเหรอครับ
지금 둘이 뭐 하는 거예요? Game 하는 거예요?
Background, background.
เอาไปก่อนไปก่อนโอเคพร้อม
네, 준비.
หันหลัง
준비.
one two three เฮ้ยเอาถ่ายรูปถ่ายรูป
하나, 둘, 셋.
background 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 โอเค background เออผมชอบ background background อันนี้
네,끝 났어요. 사진 찍었어요.
เออ
네.
เออคุณเป็นบอดี้การ์ดนะครับ
보디가드예요?
คุณ background คนต่อไป คนต่อไปแป๊บแป๊บ
다음 도, 네, 그러면.
อ่ะ โอ้ ผู้ชาย คุณชื่ออะไรครับ ชื่อโก้ ชื่อโก้ โก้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 
เพลงใครครับ
ชอบใครครับ
잘생겼
อ๋อ แจ็คสัน
잭슨 씨 팬이래요, 남자분.
เขาเขาชอบคุณ
ตอบว่าเลยค่ะ
ใช่ใช่
GOT seven 컴 컴
GOT7
โอเคโอเค
컴
โอเคชื่ออะไรครับ
ชื่อดรีม
น้องดรีมนะฮะชื่ออะไรฮะแยมพร้อมนะครับแบมแบมพร้อมนะครับหันหลังเลยครับหันหลังเลยครับคุณเป็นผู้ชายด้วยผมก็ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นมาบนเวทีด้วยพร้อมแบมแบมพร้อมหนึ่งสองสามอ่าครับไม่มีใครทายใจแบมแบมถูกเลยนะครับ
아무도 맞춘 사람이 없어 요.
자, 뱀뱀 너 집에 가.
오케이, แบมแบมกลับบ้าน
뱀뱀 go home please.
오 케이.
โอเค
ที่เหลือสามคนถ่ายรูปแบมแบมกลับบ้าน
อ่า อ๋อโอเคถ่ายรูปถ่ายรูปนะฮะ
잘생겼어. 잘생긴 운동하자.
โอเคฮะเออเออเออตาหนูกำลังช่วงตาหนูกำลังมอบโชคนะฮะให้ให้ gift voucher กับทุกคนยองแจพร้อม
준비되셨어요?
Are you ready? เนี่ย
แน่นอนค่ะ
สามคนนี้นะครับอันนี้เขาใส่อวนเขาใส่อวนหาปลามาอ่าจะจะตกปลาให้คุณกิน
낚시해서 생선 잡은 걸 드리려고
นี่
저 옷을 เขาบอกว่าผมชอบทานปลานะคะ
ชอบทานปลาก็ก็ปึ๊บจับให้คุณกิน
ผมก็ 바로 던지는 거예요.
อยู่กับเขาแล้วคุณไม่อดตายชื่ออะไรครับชื่อน้องแนนคนแรก
네, 네 씨.
แนนเนี่ยเขาติชื่ออะไรครับซีฟาเธอเป็นเด็ก generation ใหม่มากเพื่อนพี่มีแต่ชื่อแดงชื่อเขียว
สี่ห้า
อันนี้มาซีฟาซีฟา
ซีฟาเลยซีฟา
ฮะ ซีฟานะคือเด็กยุคใหม่ชื่ออย่างเงี้ยแหละ
새로운 세대 이름이 좀 화 려한 것 같아요.
บางทีก็ชื่อแปซิฟิก
어떤 사람 패시픽 이런 이름도 있었어요.
ก่อนก่อนหน้าที่จะชื่อซีฟาชื่อซีอุย
이, 이 사람 전에는 이름이 시우이였어요.
ซีอุยโอเคสุดท้ายดูดิเด็กยุคนี้ชื่ออย่างเงี้ยชื่อ
혹 시 오늘 무슨 안 좋은 일 있냐고.
ชื่อ เพร์ล
이름이 펄이래요, 펄.
เพร์ล
진짜 펄.
เพื่อนผมนี่ชื่อ แบงค์ชื่อส้มชื่อ
그러니까 지금 무슨 말씀하시는 거냐 면 옛날에는 지금 닉네임 태국 사람 다 있어 요.
นะ ใช่
옛날 사람들은 이름이 막 뱅크 막 이- 아니 면 키움 이런 거 하는데
แต่ยุคนี้ต้อง ซีฟา
요즘은 이름이 아주 특이해요. 새로운 세대의 어린이들은
โอเคอ้าวพร้อมหันหลัง
자, 뒤를 돌아 시 면 ทุกคนเดาใจพวกเราถูกนะ
หันหลังครับ ทุกคนเดาใจผมถูกนะ
Love, love, love.
คุณครับยองแจครับ
씨
คุณไม่ได้โกงใช่ไหมครับ
이거 반칙하는 거 아니 죠?
아, 노래 부른 거예 요.
아니 ร้องเพลงร้องเพลงอย่างเดียว
노래 부른 거예요.
ไม่ได้บอกใบ้อะไรเลย
힌트 주거나 그러는 거 아 니 죠?
에 이, 전 혀 그런 거 아니야.
แค่อยู่ดีอยากจะร้องว่า
그냥 갑자기 노래가 부르고 싶다.
love love love
ใช่ก็อยากร้องเพลง
love love นี่มันแปลว่าท่าหัวใจป่ะครับ
Love가 뭐예요? 뭐 하트 이런 거 아니죠?
에이, 그런 거 아니야.
ไม่ได้ใบ้ครับ
ไม่ใช่
เอ้าเขาไม่ได้ใบ้
힌트 아니었고 준비.
พร้อม ถ้าเดทหันมาแล้วชูสองนิ้วนี่ฮาเลย
저 들어왔는데 이거 하면 진짜 웃길 것 같아요, 그렇 죠?
진짜 그러 면 아,
ถ้า ถ้าหันมาแล้วสองนิ้วสามคนพี่ว่าฮาเลย
셋 다 이거 하면 진짜 웃길 것 같아요.
저 혼자 사진 찍을게
พี่
그 냥 ถ่ายรูปคนเดียว
요.
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามโอ้
준비 둘 셋.
ถ่ายรู
사진 찍으실 게요.
ป ขอบคุณครับเป็นไงครับอ่ะเชิญทั้งหมดครับ GOT seven ข้างหน้าเลยครับ
앞으로 모실게요.
นะผ่านพ้นไปสำหรับ Game แรกรู้สึกไงบ้างครับ
첫 번째 Game 잘 지냈어요? 어떠셨어요?
벌써 끝?